สวัสดีครับ คลิปนี้จะแนะนำวิธีการใช้งานกระทบยอดรายรับจากแยกประเภทนะครับ โปรแกรมนี้นะครับเป็นเวอร์ชั่นที่ 5 แล้วนะครับ ซึ่งมีการอัปเดตโปรแกรมขึ้นมา เพิ่มในส่วนของเมนูบันทึกรับจาก Statement สามารถดาวน์โหลดนะครับ ตัวอย่าง Excel แล้วเอาไปบันทึกใน Excel ก่อนก็ได้นะครับ แล้วนำเข้าด้วย Excel เบื้องต้นนะครับให้ไปที่ ELAS นะครับ เพื่อที่จะดาวน์โหลด บัญชีแยกประเภท ไปที่ระบบบัญชี รายงานงบการเงิน บัญชีแยกประเภท เลือกเดือนตุลาจนถึงกันยา ปีงบประมาณที่ต้องการตรวจสอบ หมวดสินทรัพย์ บัญชีนะครับ ออมทรัพย์สถาบันการเงิน เลือกบัญชีที่ต้องการที่จะตรวจสอบนะครับ แล้วทำการค้นหา จากนั้นส่งออกเป็น Excel ส่งออกเป็น Excel แล้วนะครับ ให้มาที่หน้าหลักของโปรแกรมกระทบยอดรายรับจากแยกประเภท เลือกไฟล์ที่ดาวน์โหลดมานะครับ จากแยกประเภท ข้อมูลก็ได้นำเข้าสู่โปรแกรมแล้วนะครับ เป็นที่เรียบร้อย แล้วให้กลับมาสู่บันทึกรับตาม statement นะครับ บันทึกรับ statement นี้นะครับ เราต้องมีรหัส statement จำนวนเงิน และวันที่นำฝากนะครับ เอามาจากไหน เอามาจาก statement รายรับนั้นนะครับ ไม่มีรหัสเพื่อที่จะยืนยันนะฮะเราต้องกำหนดรหัสขึ้นมาเองนะครับ อันนี้เป็นเดือน 7 นะครับ 2568 ดังนั้นเราต้องรันรหัสเหล่านี้นะครับ ให้มีรหัสที่ไม่ซ้ำกันในแต่ละแถวในแต่ละบรรทัดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นลำดับแรกนะครับของเดือน 7 เราก็ใส่ 0 7 ทับ 1 นะครับ หรือจะใส่ 7/1 ก็ได้ จากนั้นลำดับที่2นะครับ 7/2 7/3 7/4 รันแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงลำดับสุดท้ายนะครับ เมื่อเราได้รหัสแล้วนะ เมื่อเราได้รหัสแล้ว เราก็เอา มาบันทึกในโปรแกรม 7/1 จำนวนเงิน 3,000 บาท 27 เดือน 10 นะครับ อันนี้ 01 07 สามารถพิมพ์ได้เลยนะครับ แล้วบันทึกรายการ ข้อมูล ก็จะลงมาด้านล่างนะครับ แล้ว ลำดับที่2นะครับ สมมติว่าเป็น0เป็น 7/2 500 บาท 2 07 แล้วบันทึกนะครับ หรือจะใช้วิธีนะครับดาวน์โหลด Excel ออกมา เมื่อเราดาวน์โหลด Excel ออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะพิมพ์ต่อใน Excel ได้เลยนะครับ 2 3 5.34 10030.63 21143.7 93746 6.76 5จากนั้นเราก็คลิกแล้วก็คัดลอกลงมาได้เลยนะครับ ส่วนวันที่นะครับ ส่วนวันที่ เอาให้ตรงนะครับ ตัว Excel นั้นนะครับ จะจัดรูปแบบของวันที่ก็คือ ปี พ.ศ. เดือน และก็วัน อาจจะใช้วิธีคัดลอกลงมา หรือจะเป็นในรูปแบบของวันเดือนปีก็ได้นะครับ วันที่ 4 ส่วนวันที่นะครับต้องให้ตรงกันกับ Statement เมื่อทำการแก้ไข ใน Excel จนเสร็จแล้วนะครับทำการเซฟ จากนั้นมาที่โปรแกรมนะครับ นำเข้า Excel ที่เราเตรียมไว้แล้วนะฮะ คลิก Excel แล้วนำเข้านะครับ ระบบจะแจ้งว่ามีข้อมูลใหม่นะครับจำนวนกี่รายการ จากนั้นข้อมูลใน Excel ก็จะเข้ามาสู่โปรแกรมของเรา เมื่อเราได้ข้อมูล นะครับ Data แล้ว พร้อมที่จะทำการแบ่งรายการนะครับ ไปที่แบ่งรายได้ ประเภทรายได้นะครับ เราอาจจะใส่ เป็นภาษีป้าย ประเภทรายได้นี้นะครับ เรา สามารถที่จะใส่ที่จะเติมก็ได้หรือไม่เติมก็ได้นะครับ หากเติมนะครับ เราก็สามารถที่จะรู้ว่าผลรวมของ รายได้นี้ ที่รับเข้าบัญชีนี้จำนวนเงินเท่าไหร่ จากนั้นรหัส statement นะครับ 7/1 เมื่อเราใส่รหัส statement นะครับ ข้อมูลที่เราบันทึกเข้าไปใน รหัส statement นั้นก็จะดึง เข้ามา อัตโนมัติโดยจำนวนเงินและวันที่ฝาก หากเราฝาก ภาษีป้ายนี้นะครับ จำนวนเงินแค่120 บาท เราก็เติมแค่120 บาท จากนั้นเพิ่มรายการเข้าไป นะฮะ หากส่วนที่เหลือยังมีเหลือนะครับ ดังนั้น ในใบพันนี้นะครับไม่มีเหลือแล้วเป็นศูนย์แล้ว เราสามารถที่จะ บันทึกได้เลย ข้อมูลที่แบ่งไปแล้วนะครับ ก็จะซ่อนไว้ จนกว่าที่จะมาคลิกทั้งหมด หากมีผลต่างนะครับ ระบบจะแจ้งว่าสถานะการกระทบยอดนั้นมีผลต่าง จากนั้นไปที่ใบผ่านถัดไป แบ่งรายการ รหัส statement 07 ทับ 7/1 แล้วคลิกนะครับจำนวนเงินที่เหลือนะครับจากการใช้งานใช้ไปแล้วนะครับ ในรหัส statement นี้นะครับโดนใช้ไปแล้ว 120 บาท จากนั้น เขาก็จะหักในส่วนที่เหลือนะครับ มาตั้งไว้ให้เราอัตโนมัติ สมมุติว่าใบผ่านนี้นะครับฝากแค่ 80 บาท ก็บันทึกเข้าไปนะครับ จากนั้นมาเจอใบผ่านถัดไปนะครับ แบ่งรายได้ 7/1 เขาก็จะดึงส่วนที่เหลือมาให้นะครับ จากนั้นกดบันทึกไปถัดไปนะครับ 7/1 เมื่อเราแบ่งรายได้เข้าไปแล้วนะครับ เราสามารถที่จะกลับมาที่บันทึกรับ statement เพื่อตรวจสอบว่า รายการตรงตามรายรับที่เรารันไว้หรือไม่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น รายการนี้รายการแรกนะครับจำนวนเงินที่เรารับมา 3,000 บาท และสถานะในการกระทบยอดเข้าไปในใบผ่านรายรับนั้นนะครับ ยังมีผลต่างอยู่ 2,680 บาทนะครับ ดังนั้นระบบจะแจ้งเตือนว่ารายการนะครับยังแบ่งรายการไม่ครบ หรือจัดการไม่ครบในใบผ่านนั่นเองนะครับ ในส่วนที่เหลือนะครับ สมมุติว่าเรามีมาฝากในรายการนี้ด้วยนะฮะ 7/1 จากนั้นกดบันทึก หากใบผ่านนะครับ หรือข้อมูลนั้นเรายังบันทึกไม่หมดหรือไม่ครบตามรายรับในแยกประเภท ปุ่มนะครับก็จะขึ้นสีเหลืองนะครับ ในส่วนของบันทึกรับ statement ก็จะบอกว่าตรวจพบนะครับ ซึ่งใช้ไปแล้วครบแล้วนะครับ เขาก็จะไม่ขึ้นในส่วนที่มีผลต่าง หากรายการนี้ใบผ่านนี้นะครับ นำฝากเข้ามาหลายยอดนะเราสามารถที่จะเพิ่ม รายการเข้าไป เช่น เราไปฝากในส่วนของเดือน1เดือน7นะครับ บรรทัดที่2 number ที่2นะครับแล้วคลิกออก จำนวนเงินและวันที่ ก็จะนำมาให้เรานะครับ 7/3 สมมติว่าไปฝากหลายวัน 7/4 7/5 7/6 7/7ใน statement ของเรานะครับจะมีแค่ 7/1 ถึง 7/6 ดังนั้น 7/7 ไม่มีรายการใน statement นะครับก็จะไม่ปรากฏขึ้นมา ดังนั้น รหัสที่เรารันไว้ ก็จะมีเพียงแค่ 7/7 นะครับ เมื่อเราใส่เข้าไปแล้วนะครับบันทึกเข้าไปแล้ว ให้กดบันทึกข้อมูล ในส่วนนี้นะครับในส่วนของตัวกรองสถานะ จะแจ้งบอกว่าจัดสรรแล้วเท่าไหร่นะครับซึ่ง ตัว กรอง การจัดสรรนะครับจะกรองตาม สถานะที่เราเลือกนะครับ หากเราเลือกทั้งหมดนะครับเขาก็จะ แสดงสถานะให้เราว่า จำนวนเงินนะครับที่โดนจัดสรรไปแล้วเท่านี้ครับ ยังไม่จัดสรรนะครับ แล้วก็ส่วนของยอดรวมทั้งหมดนะครับ ด้านล่างนะครับสถานะกระทบยอด จะแสดงทั้งหมดนะครับ แสดงทั้งหมดหรือ แสดงเฉพาะในส่วนที่ตรวจพบ หรือแสดงเฉพาะในส่วนที่มีผลต่าง นะครับยังไม่มีผลต่าง หรือจะแสดง เฉพาะในส่วนที่ไม่มี statement คือยังไม่ได้บันทึกใน statement นั่นเอง หากต้องการนะครับดาวน์โหลด Excel ออกมานะครับเราก็สามารถที่จะดาวน์โหลด Excel ออกมาเก็บไว้ได้เช่นกัน เมื่อทำการบันทึกข้อมูล ยังไม่เสร็จนะครับ ให้สำรองข้อมูล มาที่ปุ่มสำรองข้อมูล เมื่อกดปุ่มสำรองข้อมูลแล้วนะครับ เขาก็จะแจ้งว่า ไฟล์นี้นะครับกระทบยอดรายรับ สำรองข้อมูล เราก็ทำการเก็บนะครับไว้ในโฟลเดอร์แล้วย้ายไปอยู่ในไดรฟ์ D เพื่อที่จะเรียกคืนนะครับ ข้อมูลในครั้งต่อไป จากนั้นนะครับเมื่อทำการเสร็จแล้ว นะครับทำ รายการจน เสร็จหมดแล้วนะครับ จะมีปุ่มล้างข้อมูลนะครับจะมีปุ่มล้างข้อมูลเพื่อที่จะ เรียก ใบผ่านรายการนะครับหรือ บัญชีแยกประเภทบัญชีอื่นมา ดำเนินการต่อได้ ในส่วนที่เพิ่มเติมเข้ามานะครับจะเห็นว่ามีรูปตา รูปตานี้นะครับสามารถเชื่อมโยงไปในส่วนของ ฝั่งเดบิต ฝั่งเครดิตนะครับ หากพบว่ามียอดเงินเท่ากันนะครับหากพบว่ามียอดเงินเท่ากัน รูปตานี้ก็จะปรากฏขึ้นมา เพื่อให้ตรวจสอบว่า มีรายการ ที่น่าสงสัยนะครับรายการที่น่าสงสัยว่า จะกลับรายการนะครับกลับรายการหรือทำการยกเลิกนั่นเองนะครับ หากตรวจพบว่ามีรายการดังกล่าวนะครับได้ทำการยกเลิกไปจริง ให้ไปลบนะครับลบข้อมูลตรงนี้ออกไป ในส่วนของ การบันทึกข้อมูลยังไม่เสร็จนะครับเราต้องการที่จะ ปิดนะครับปิดเครื่องเราก็ไปที่สำรองข้อมูล แล้ววันถัดมานะครับ หากข้อมูลนี้ไม่ปรากฏเราสามารถที่จะเรียกคืนข้อมูล กลับคืนมาได้ หรือทำ บันทึกข้อมูลจนเสร็จแล้ว นะครับเพื่อที่จะดำเนินการ ในการตรวจสอบบัญชีถัดไปให้ไปล้างข้อมูลที่บันทึกไว้ ข้อมูลนั้นก็จะหายไป หากไม่ได้ทำการสำรองข้อมูลหรือ ดาวน์โหลด Excel ก็ไม่สามารถที่จะกลับคืนมาได้ นะครับ ดังนั้น ก่อนที่จะล้างข้อมูลนะครับให้ไปสำรองข้อมูลซะก่อนนะครับ เมื่อเราสำรองข้อมูลแล้วนะครับเราสามารถที่จะเรียกคืนมาเมื่อไหร่ก็ได้ สำหรับการใช้งานนะครับ กระทบยอดรายรับจากแยกประเภท ก็จะมีวิธีการใช้งานเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ